อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ แอดมินกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสนะคะ วันนี้นะคะเราจะออกมานอกตัวเมืองนราธิวาสนิดเดียวเองค่ะ นั่นก็คือมากันที่มะนารอฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ตรงบ้านค่ายนะคะ ก็อยู่เลยออกมาจากทางเข้าอ่าวมะนาวนิดเดียวนะคะ อยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่นะคะ ให้มองด้านซ้ายไว้นะคะ เด่นมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็น ที่นี่จะเป็นทั้งร้านอาหาร เป็นที่ตั้งแคมปิ้งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีส่วนของที่เป็นร้านอาหารแฟรนไชส์นั่นก็คือ klabtani นะคะ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของกาแฟสด ชาชักแล้วก็โรตีนะคะ อยากบอกว่าโรตีอร่อยมากนะคะ และนี่ก็คือส่วนต่างๆของฟาร์มนะคะ มีมุมต่างๆหลายมุมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินนะคะ อันนี้ต้องมีนกด้วยนะคะ มีทรายให้น้องๆได้เล่นกันนะคะ ที่นี่นะคะเหมาะแก่การพาน้องๆแล้วก็พาครอบครัวนะคะ ในช่วงวันหยุดมากนะคะ เพราะว่า เด็กๆสามารถได้ปล่อยพลังกันเต็มที่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มีบ่อตกปลานะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มีน้องกระต่ายด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ เด็กๆก็สามารถให้อาหารกระต่ายได้เล่นกับน้องกระต่ายได้ แล้วก็มีแกะด้วย ซึ่งเราสามารถให้นมแกะได้นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆของการให้นมแกะของบรรดาแอดมินเรา3คนของพวกเรานะคะ ลดอายุกันทีเดียวเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวกันไปนะคะ ผู้ปกครองที่มันนั่งเฝ้าน้องๆหรือเฝ้าลูกๆหลานๆเนี่ย ที่นี่ก็มีส่วนในเรื่องของอาหารจากklabtaniนะคะ อยากบอกว่าอร่อยมาก อยากให้ชิมนะคะ เขามีเมนูหลากหลายมาก อันนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นมุมถ่ายรูปต่างๆก่อนนะคะ ชอบกระโจมนี้มากนะคะ มันน่ารักมากเลยจริงๆ อยากบอกว่า อยากให้ลองมา เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากนราธิวาสเท่าไหร่ตัวเมืองค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียวจริงๆ มีสามารถก่อไฟได้ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ไก่ยานะคะ น่ารักมาก กับแอดมินดานะคะ แอดมินทัศน์ค่ะ นี่นะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ชิมอาหารกันไป และนี่ก็คือโรตีแกงเขียวหวาน โรตีลาบไก่อร่อยมาก และนี่ก็คืออยากแนะนำนะคะ ข้าวผัดบูดูนะคะ ที่นี่เขาก็รับทำข้าวกล่องต่างๆด้วยนะคะ และนี่ก็คือเครื่องดื่มนะคะ เป็นกาแฟและชาชักอร่อยหอมมันมันมากนะคะ อยากให้ได้ชิมกัน และนี่ก็เป็นบรรยากาศเป็นการให้นมแกะนะคะ ของบรรดาแอดมินทั้ง3คนนะคะ และอีกอย่างนะคะที่นี่นะคะมีไข่ออร์แกนิกแบบเลี้ยงเองนะคะ และมีจำหน่ายในกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่
มะนารอฟาร์ม
ชื่อร้าน
มะนารอฟาร์ม
ไม่ใช่ เห็นไหม
klabtani
ชื่อร้านอะกับตานีอยู่ที่มะนารอฟาร์มหมดแล้วมันสลับกันอย่างเงี้ย
โอเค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 
พี่เองยังเบลอเลยต้องมาถามเจ้าของ
โอเคไหม ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สลามอะลัยกุม